สวัสดีค่ะ Miss Suksiri นะคะ วันนี้เราก็จะเริ่มต้นวันด้วยน้ำผักปั่นสีเขียวนะคะ ดื่มน้ำผักตอนเช้าก็คือช่วยดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ เป็นผักเปล่าๆนี่แหละนะคะ หรือว่าจะดื่มน้ำใบย่านางก็ได้นะคะ พอดีไม่มีน้ำใบย่านางเนาะ ก็จะดื่มเป็น ผักสลัดนะคะ เอามาปั่นใส่น้ำแล้วก็กรองดื่มนะคะ เป็นการดีท็อกซ์ร่างกายในตอนเช้านะคะ แล้ววันนี้ก็จะช่วยคุณสามีทำความสะอาดสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ก็เป็นช่วงของฤดูสปริงเนาะ คือหลังจากหิมะละลายไปแล้วก็จะมีพวก เศษหญ้าเศษใบไม้ที่เป็นซากปรักหักพังนะคะ ที่เขาก็จะ ซ้อนทับกันอยู่ที่สนามหญ้านะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องกวาดเขาออกนะคะ อันนี้คือช่วงสายๆนะคะ หลังจากดื่มน้ำผักแล้วก็ทำกิจกรรมส่วนตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาดื่มกาแฟ วันนี้ก็จะผสมคอลลาเจนไปด้วยนะคะ อายุมากแล้วเนาะ ก็จะต้องบำรุงไขข้อกันนิดนึงนะ Enjoy the little things. วันนี้อากาศสดใสมาก อันนี้คือก่อนที่จะไปช่วยคุณสามีทำความสะอาดนะคะ ก็เพิ่มพลังด้วยโปรตีนปั่นนิดนึงนะคะ เพื่อนๆปกติทานโปรตีนกันหรือเปล่าคะ และเพื่อนๆชอบทานสูตรไหนกันบ้างนะคะ แนะนำกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ วันนี้จะเป็นสูตรของลูกพรุนใส่กล้วยหอมนะคะ เพราะว่า เพิ่มกากใยแล้วก็ระบบขับถ่ายนิดนึงนะคะ งานแรกในวันนี้นะคะก็คือการเอาโรงรถชั่วคราวลงนะคะ โรงรถที่เราทำกันหิมะในช่วงหน้าหนาวเนาะ ทาง city เขาจะกำหนดให้เอาลงภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ แต่ว่าของเราช้าไปนิดนึง เพราะว่าคุณสามีไม่ค่อยสบายนะคะ ถ้าเราไม่เอาลงนะคะ เขาก็จะมาเตือนแล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีกฎหมายด้วยนะคะว่าเราจะเริ่มติดตั้งโรงรถชั่วคราวกันหิมะได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน แล้วก็ให้รื้อถอนในวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ เอามาเปลี่ยนน็อต อันนี้ยังทำไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวเราไปร้านวัสดุก่อสร้างด้วยกันนะคะที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนี้นะคะ พอเริ่มอากาศดีๆนะคะ แดดดีๆนะคะ ผู้คนก็มาซื้อพวกอุปกรณ์ซ่อมแซมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และทางร้านก็เริ่มเอาอุปกรณ์เกี่ยวกับ summer spring outdoor มาขายแล้ว แล้วก็รวมถึงพวกต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ ก็เริ่มเอาออกมาวางขายแล้วนะคะ ผู้คนก็ตื่นเต้นมากมายนะคะ ได้ออกมานอกบ้านเนาะและขับผ่านมาทางถนนนะคะ ก็หลายๆบ้านนะคะ ก็ทำความสะอาดบ้าน ซ่อมแซมบ้านกันยกใหญ่เลยนะคะ ผู้คนมีความสุขมากมายเลยค่ะ เวลาอากาศดีแล้วก็แสงแดดที่สดใสแบบนี้นะคะ ผู้คนก็ดีดามีความสุข รวมถึงบ้านเราด้วยค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมน้ำมันงา แล้วก็แบบอร่อยมากๆเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าติดใจ จริงๆทำไม่ยากเนาะ ทำง่ายด้วย เวลาไม่นานเราก็ได้มาม่ารสชาติใหม่ๆนะคะ แล้วก็ลองปรับรสชาติเอานะคะ เพราะว่าอันนี้แบบ จะหวานไปนิดนึงอยู่นะคะ ก็คือประมาณว่ามันจะออกหวาน หวานเค็ม แล้วก็หอมน้ำมันงา หอมมากๆ แต่ว่าก็เป็นรสชาติ แปลกใหม่สำหรับเรานะคะ ปกติเราไม่ค่อยชอบทานหวาน แต่ด้วยความแบบ peanut butter เนาะ แต่มันก็จะหวานๆมันๆ แล้วมันอร่อย แล้วมันก็ลงตัวมากค่ะ อร่อยแล้วก็ลงตัวมากที่สุดเลย สามารถเลือกเส้นได้ตามต้องการเลยนะคะ ชอบเส้นแบบสปาเกตตี้ เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรได้หมดนะคะ อิ่มแล้วเดี๋ยวไปช่วยงานคุณสามีต่อนะคะ อร่อย กินขนมนอกบ้านนะคะวันนี้ อร่อยนะคะ กินบรรยากาศเนาะ พอตกเย็นเราก็จะพักผ่อนชิลๆนะคะ ดื่มกันเบาๆเนาะ แล้วก็ ทำอาหารง่ายๆกินนะคะ วันนี้ก็ทำ Caesar Salad นะคะ แต่ว่าใส่ ข้าวโพดด้วยนะคะ เอาข้าวโพดมาคั่วเนาะ แล้วก็ใส่ไข่ต้มด้วย ก็เป็นมื้อค่ำแบบเบาๆนะคะ เพื่อนๆสามารถดู วิธีการทำแบบเต็มๆที่ช่อง Happy Healthy Homey นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปวันแม่นะคะ วันแม่ของแคนาดาก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วเราก็จะไปเยี่ยมแม่ที่ ต่างเมืองกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ